สนับสนุนโดยเจเล่บิวตี้กินตอนเย็นๆ สดชื่นอยู่ท้องเจเล่บิวตี้อร่อยดีมีวิตามิน
กันไหม
สยามเด็กเล่นนะครับในช่วงนี้สนับสนุนโดยเจเล่บิวตี้อร่อยดีมีวิตามินนะครับผู้สนับสนุนรายการในช่วงนี้นะครับและอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะครับว่าช่วงนี้นะครับเรามีคู่จิ้นสุดฮอตนะฮะที่ตลอด สอง ปีที่ผ่านมาไม่เคยลดกระแสความนิยมลงไปเลยมาร่วมพูดคุยกับ fan meeting ที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ด้วยครับต้อนรับน้องไบรท์น้องเนสครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แล้วทำไมทุกคนจะต้องมีถือกระบองมาด้วยครับ
นี่น้องคองอยู่คนเดียวนะ
ก็เก็บกดอ่ะเรา ระวัง
ผมขอก่อน
เห็น ไม่ไงเห็นพี่สอง
เอา
อ่ะ
ถือ ก็เลยอยากถือบ้าง
ใช่นะครับพี่เป็นยักษ์
อ่ะ
พี่เป็นหมียักษ์นะครับผมอ่ะมา
โอเค
อ๋อโอเคขอบคุณค่ะ
เลย
มา
เรียบร้อยแล้วนะฮะคือต้องบอกก่อนว่านะต้อนรับน้องๆทั้งสองคนนะครับ
ครับ ครับผม
ค่ะ
ผมนะฮะเดี๋ยวทักทายแฟนๆสยามเรียนเซตหนึ่งครับ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวสยามเด็กเล่นนะคะ
ครับผม
ครับผม
เนส af9 นะคะ เป็นน้องใหม่ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
จ้า
ใช่ใช่ใช่เหรอครับผมตอนนี้เขาสิบเอ็ดกันแล้วนะครับเก้านี่ไม่น่าใหม่แล้วนะครับครับผม
พัด หยุดหยุดไม่ดีไม่ดี
อ่ะ
ครับผมผมก็ชื่อไบร์ทนะครับผม
นะ
af9 ครับ
ครับผมอ่ะน้องไบร์ทน้องไบร์ท
อ่า
ครับ
พูดเหมือนแบบว่าไม่มีใครรู้จักเลยทั้งที่เป็นซุปตาร์สุดฤทธิ์ขนาดนี้
<laughs> โอ้ยไม่ขนาดนั้น
ไม่ไม่ขนาดนั้น
น้องไบร์ทนี่คือ
ครับ
ในหน้าที่การงานที่พี่สองเจอตั้งแต่ออกมาจากบ้านใหม่ๆนานมากๆทีเดียวนะครับ
ใช่
อืม
ผมน้องเนสนี่ตอนนี้ก็มาอยู่กับพวกเราละ
ค่
ครับ
นะครับผมนะฮะก็นะหายตื่นเต้นละนะครับผม
ะ โอ้ยไม่ไม่ใช่นะ มาเป็น feel ของแขกรับเชิญมันก็ตื่นเต้นนะไม่เหมือนกันอ่ะ
ครับผม
วิเขาบอกว่าปกติเนี่ยเขาจะรู้เรื่องข้างบนหมดเลยว่าเขาคุยอะไรกันวันนี้อึดอัดไงวันนี้ไม่รู้แบบรู้สึกว่าโดนแซวหรือ
เออเข้าใจแล้ว
เออเออ
เปล่าหรืออะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
จริง
อยากรู้
เข้าใจ feel ของแขกรับเชิญว่าพิธีกรคุยอะไรกัน
ครับผม นะฮะมาในวันนี้นะฮะงานที่จะเกิดขึ้นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคม
ครับ
ค่ะ
นี้นะครับผมกับ
ครับ
Brightness Fan Meeting สองพันสิบสี่
อ่า
ใช่แล้ว
โหยิ่งใหญ่มากนะนภัสนะ
ใช่ก็จัดขึ้นที่เอ็มเธียเตอร์ใช่ไหม
นะ ครับ
ครับผม
ค่ะ
ผม
เรื่องราวเป็นยังไงมายังไงไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
เล่าให้ฟัง เชิญฮะ
ก็ มันเริ่มมาจากว่า คือปีเนี้ย
ฮะ
แฟนคลับเขาเรียกร้องกันมาเขา
อ่า
อ๋อ
แบบว่าคอนเสิร์ตครั้งที่แล้วมันทิ้งช่วงมานานแล้วไงฮะ
ครับผม
ค่ะ
อ่าแล้วมันแบบว่าเราอยากจะจัดอะไรพิเศษพิเศษให้แฟนคลับ
ที่ช่วงมาตั้งแต่ช่วงเราออกจากบ้านใหม่ๆปะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่ค่ะ อันนี้เป็นครั้งที่สามค่ะ
อ๋อครั้งที่
ใช่ครับ
ใช
สาม
ผม ที่ผ่าน่มานี่จะเป็นในรูปแบบคอนเสิร์ตคือจะร้องเพลงอย่างเดียวแฟนคลับก็จะได้เห็นเราแค่บนเวที
ครับ อ่า
อืม
ครับ
แต่ครั้งนี้เราพิเศษตรงที่เป็น
ต้อง
fan meeting ด้วย
ก็คือว่าเราจะสามารถแบบว่าลงไปคุยกับแฟนคลับแฟนคลับสามารถถ่ายรูปคุยกับเรานี้ได้หมด
อืมเออ
เออ
เลย
ได้แน่นอนพิเศษ
แบบว่าใกล้ชิดตัวมากกว่าเดิมครับ
ครับผมครับผมนะฮะน่า
ใช่ค่ะ
ดีดีดี
สนใจมาก
แนวเกาหลีไงที่เขาออกมาทำกันนะเออ
อืม
ก็อยากจะมีบ้าง
ครับผม
แล้วหน้าตาเราเกาหลีเหรอ
ได้อยู่มั้ง
เอ๊ะไปครับผมวันนี้
ครับ
Korea
นี่คือเสื้อนี่คือมันขาดเองหรือว่าตั้งใจให้
เออ ไม่
มันเป็น
มันขาด
ไม่เราจะทำไมอยากจับอกจับอก
มันเป็นสไตล์ครับ
อ๋อ
ผู้ชายนะเป็นไรหรือเปล่าวะนะพัท
มันเป็นสไตล์ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ พระจะชี้แจงคือพอดีเมื่อกี้กินข้าวไง
ครับครับ
แล้วไงฮะ
ปากเลอะ แล้วก็เลยเอาเสื้อขึ้นมาเช็ดปาก
แล้ว จ้
เออ
ฟันไง
า
ฟันไปโดนเสื้อก็เลย
จ้า
เห็นไหมฮะคุณผู้ชมนี่คือความน่ารักของทั้งคู่เขานะฮะ
อันนี้เคลียร์กันเอง นะครับ
และที่แฟนคลับเขารักจริงๆนะสองคู่นี้ไบเนสเนี่ยนะฮะโอ้โห
ครับผม อ้าวเราพูดถึงงานคอนเสิร์ตในครั้งนี้หน่อยงาน meeting ในครั้งนี้เนี่ยเรา
ค่ะ
ฮะ
ครับ
มีการเตรียมการอะไรยังไงบ้าง
คือตอนนี้เราก็เตรียมพร้อมทั้งเพลง ทั้งเรื่องการเต้นทั้งซ้อมวงดนตรี
อืม
ครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะเหลือแค่แฟนๆนั่นแหละ
ฮะ
มีบัตรกันพร้อมหรือยัง
ครับผม
เออ
เอางี้ดีกว่าถ้าเกิดแฟนๆเนี่ยเขาอยากจะหาบัตรเนี่ยหรือว่าเขาอยากจะติดตามเราเนี่ยยังไง
เออ
ค่ะ
ได้บ้าง
ก็ติดต่อไปทาง True Fantasia นะคะ จะเป็นเว็บไซต์ก็ได้หรือ
ครับ
ครับ
เว็บอ่า World Wide Web ทาง Facebook dot com
ครับครับผมครับผม
ครับผม
True Fantasia นั่นเองค่ะ
เออไปได้เลยว่าโทรไปก็เร็วดี
จ้า
ใช่โทรค่ะ
นะครับ
เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม แปด เก้า สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ เก้า นะ
โอเ
ครับผม
คะ
เนี่ยจำได้ด้วยเหรอครับเก่งจังเลยอ่ะ
ค
นี่ไง
มีขึ้นอยู่
เอ้ย ไม่โชว์เหนือสักหน่อยอะโด
นะฮะเอางี้
ครับ
นะฮะเดี๋ยวพี่สองพี่นภัสถามนิดนึงเรื่องของความ แขกรับเชิญนะครับไม่ถามเซอร์ไพรส์นะถามเซอร์ไพรส์
ครับ
อ่า
บอกอ่ะเซอร์ไพรส์ถามไหมบอกก็ไม่เซอร์ไพรส์ดิพี่พี่เจอมาเยอะแล้วคำถามนี้นะครับผม
เขาเขาเนี่ยพยายามบอกว่าเขาอยากจะเล่นมุกนี้มานานแล้ว
ไม่ใช่
อะไรอะอะไรอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ในวันสุดท้ายนะเป็นคำถามถามเรื่องของแขกรับเชิญมีไหม
อ่าครับ
อ๋อ
มีไหมในงานนี้
ครั้งนี้ครั้งนี้ไม่มีครับ
ครั้งนี้
ครับผม
ผม ครั้งนี้เราคือใช่ครับคืออยากให้เวลากับแฟนคลับได้มาก
เต็มอิ่มนะ
อืมครับผม
ที่สุดครับผม
อ่า
ก็คือ
แฟนคลับจะได้แบบว่าคุ้มค่าบัตรที่ซื้อมา
ก็คือเราสองคนล้วนๆเลย
เดี๋ยวฟิ
จัดเต็มค่ะทั้ง
ใช่
นฟินเลย
นะฮะ
เล่นเกมร้องเพลงมอบความสนุกสนานเต็มที่เลยค่ะ
ครับ อ๋อนี่พี่สองผมเห็นว่าคุณแบบว่ามีคำถามจะถามเขาแบบเป็นเป็นคำถามพิเศษเลยนี่
ใช่นะครับผม
คุณถามเลยจัดการเลย
อะไรฮะ
อยากจะถามว่า อากาศร้อนไหมครับผม
ทำไม
ทำไมฮะ
ก็ร้อนนะพี่
มีวิธีคลายร้อนไหมมีวิธีคลายร้อนไหมมีวิธีคลายร้อนอะไรไหมครับ
คืออะไรกันอะ
ทำไมอ่ะ
อะไรคืออะไรอะ
คืออะไรอ่ะ
กลัวเนี่ยกลัว
เออคืออะไรอะ เดี๋ยวเดี๋ยว
มันเป็นมัน
มันเป็นซิกมันเป็น signature ของพี่เอง
มันเป็นคำถามที่พี่สองเขาต้องถามทุกคนมาที่
เวลา
มีวิธีคลายร้อนไหมหรอ
มีสายโฟนอินหรือว่า
เออเวลาคนที่โทรเข้ามารับโทรศัพท์นะพี่ก็ไม่รู้ถามอะไรพี่ก็เลยถามว่าร้อนไหมคลายร้อนยังไงจนพี่ทีมงานเขาก็ล้อพี่เลยว่าเป็น
ครับผม
signature ของพี่อ่ะน้อง
อ๋อ
อืม
อ่ะน้องไบร์ทก่อน
ครับครับครับ
อากาศบ้านเราร้อนมากครับผม
ฮะผม
เฮ้ยนี่ไม่เลิกจริงๆเหรอ
มีมีวิธีคลายร้อนเปล่ามีวิธีคลายร้อนแล้วไหมฮะ
ของผมล่ะฮะ
อืม
วิธีคลายร้อนก็มันอยู่ที่การแต่งตัวด้วยพี่
อื ม
เออแล้วเราก็อยู่บ้านบ่อยๆอย่าออกข้างนอก
ครับผม
อยู่บ้านนี่คือคุณก็ไม่ใส่เสื้อผ้าเลยไม่คลายร้อนนะครับ
<laughs> ไม่ไม่ขนาดนั้นพี่
ไม่
เปิดแอร์นะ
เปิด
ไม่
สบาย
แอร์อะไรอย่างงี้
จริงๆแล้วใบที่ใบร้อนน่ะ
เพราะอะไรฮะ
เพราะว่าคือพอร้อนแล้วอากาศเหงื่อเหงื่อมันแตกหน้าใช่ไหมคะ
ฮะ
อ่า
ใบต้องเปิดช่วงโหงวเฮ้งตรงนี้
อ่าอันนั้น
อ๋อ
ถึงจะเย็น
รับทรัพย์อย่างเงี้ยครับ
ต้องรับซับหน่อย
อันนั้นก็ทำบ่อยปกติผมมันติดหน้าผากไง
เอ
นี่แหละที่ทำให้
อ
มันร้อนมัน
ร้อนอ่ะ
ครับผมเออ
อับเออ
ดีครับผม
อ่ะแล้วน้องเนสฮะมีวิธีคลายร้อนไหมครับผม
อ๋อ อย่าได้แคร์สื่อใด
เออเออท่ามา
เกลียดเอฟเฟกต์มากไม่ก็คือวิธีคลายร้อนล่ะค่ะ
ท่ามาเลย
ก็แบบนั่งกินไอติมก็ได้ กินของเย็นออกกำลังกายให้เหงื่อออกไปให้หมดแล้วก็ไปเข้าอบซาวน่าลง
อืม ครับผม
เฮ้ย
อ่าง
มันยิ่งร้อนเหรอ
อันนั้นมันยิ่งร้อนไหมอ่ะ
เอาอ๋อไม่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ได้แล้วไม่ได้
วิธีเยอะมากเลยทีเดียว
เอาเหรอ
ครับผม
นะฮะ
ไม่ไงคือคลายร้อนของเราอ่ะคือจริงๆแล้วคำคำว่าคลายร้อนของเนสแบบอยากจะทำให้ทำให้มันเหงื่อออกไปให้หมดอ่ะ
เออเออเออ
ความหมายของเนสอย่างนั้นนะมันรู้สึกว่าแบบได้
ครับผมครับผม
อืม
สุขภาพ
ไอ้พักก็จะถามว่าแล้วพี่สองมีวิธีการคลายร้อนยังไง
โอ้ค่ะพี่สองค่ะแล้วพี่พี่สองมีวิธีการคลายร้อนยังไงคะ
เออ
วิธีคลายร้อนของเราพี่ก็ไปนอนบ้านคนอื่น
ค่ะ
ไป
นะนะครับผมนะวิธีคลายร้อนของพี่
อ่าแล้วปกติที่พี่สองชอบแบบว่าแบบไปไปแช่อะไรเงี้ย
เออเดี๋ยวมีคนทำหน้าทำตาอยู่ข้างๆนู่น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 นะนะฮะ
เออ เออ
คุณเจริญคุณเจริญมานะฮะ
สวัสดีค่ะ
นี่
นะครับผมนะอ่ะนี่
นี่ กลับมาที่
เกลียดรอยยิ้มอ่ะ
กลับกลับมาที่งาน fan meeting ก่อน
อ่าโอเค
ครับผม
แล้วนั้นเนี่ยที่ที่บอกว่าจะเป็นการแบบว่ามีทั้งเพลงต่างๆแล้วถ้าเกิด
ครับ
เมื่อกี้เห็นได้อ่านไปบอกว่าถ้าเกิดเป็นบัตรราคา สามพันห้าร้อย บาทจะสามารถมีการแบบมา meeting ด้วยใช่ไหมหรือว่าไง
เอ
meet and greet
อ
ต้อง
อันนี้คือพิเศษสุด
อ่า เป็นยังไงเป็นยังไง
พิเศษยังไง
พิเศษสุดในคอนเสิร์ตเพราะบัตรมันแพงสุดแล้วฮะ
ค่ะ
ครับผมเอ
เออ
สามพันห้าร้อยบาทคือแพงสุด
อ
อ่า
คือจะพิเศษตรงที่พอจบคอนเนี่ยเราจะมีการ meeting ส่วนตัวส่วนตัว
เขามีแบบว่าแบบขอ
เฮ้ยเหรอ
เออ
จับตัวจับแก้มอย่างนี้ได้ไหมครับ
เอาไปเลย
อ้าว
อ้าว
โทรเข้ามาเนี่ยศูนย์เก้าสามแปดเก้าสองหนึ่งห้าศูนย์เก้านะครับ
โอ้ ย เดี๋ยวว่าบัตรสามพันห้าหมดก่อนเพื่อนอะไร
เออ
นะครับผมนะฮะ
แล้วข้างหลังเหลือเยอะเป็น work เลยนะไม่ใช่ไม่ดีไม่ดีกระจายกันนะคะ
นะฮะ มัน มันในงานเนี่ยพี่สองเนี่ยทราบมาว่ามีการเล่นเกมกันด้วยของ
ใช
ใช่ครับ
รางวัลของรางวัลที่เตรียมไว้ให้แฟนคลับนี่เป็นไงบ้างเกิน
่
โหมัน
เกิดที่นี่เป็นไง
มันต้อง
ก็อย่างว่าครับคือถ้าเนื้อแนบเนื้อได้ที่ทำไปแล้ว
เออ
มีการเอาเอาเสื้อกล้ามที่เพิ่งถอดมาตอนเล่นบาสเสร็จเนี่ยให้นะ
อันนั้นคงไม่มีใครเอาแล้ว
นะฮะเออนะฮะเรื่องของรางวัลน้องเนสเป็นไงบ้างมีอะไรเตรียมพิเศษให้กับแฟนๆที่รักเราตลอดสองปีที่ผ่านมาเนี่ย
ก็ คือเขาเตรียมตัวที่จะมาฟังเพลงเพราะๆนะคะแล้วก็จะมารอรับความสุข
ครับผม
แล้วก็เตรียมตัวไปอย่างดีค่ะก็คืออย่างอย่างอย่างที่ว่าคือครั้งครั้งที่หนึ่งเนี่ยประทับใจไปแล้วครั้งที่สองอาจจะมีผิดพลาดผิดพลาดนิดหน่อยแต่ว่าครั้งที่สามเนี่ยจะไม่ให้มีเกิดขึ้น
อืม ครับ
ใช
อื
เลยใช่ก็จะบอกให้มันแบบ
่
ม
flow ให้สบายใจให้เต็มอิ่มกับทุกคน
เออเรา เราเรียนรู้จากประสบการณ์ที่เพิ่มขึ้นใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะแล้ว
อ่า
ผม
บอกไม่ผิดหวัง
ครับ
เออจริงๆแล้วแฟนมีตงานแฟนมีตนี่ต้องมีพิธีกรด้วยมีพิธีกรหรือยังครับ
อืม
โอ้ยผมว่าเขาเป็นกันเองได้ที่เขาเป็นพีเจ
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้
อยู่เขาไม่ต้องจ้างคุณหรอก
ย อันนี้ต้องรอดูต้องรอดู
เออ
ใช่ว่าเป็น
ครับผมครับ
ครับ
ใครอืม
ผมนะพี่พี่ว่างอยู่ในวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ดพอว่าง
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
คุณไม่รับอีเวนต์ต่างต่างจังหวัดสองหมื่นห้าหรอ
นะครับเอางี้ทั้งคู่เนี่ยต้องบอกเลยว่าพี่สองเห็นแฟนคลับทั้งคู่เนี่ยเยอะ
ครับ
ค่ะ
มากๆนะพูดถึงแฟนคลับของเราบ้างที่รักเราทั้งคู่เนี่ยมานานขนาดนี้แล้วก็ตอบรับ
ครับ
อืม
ดีมากๆจริงๆนะฮะมีอะไรอยากบอกพวกเขาไหม
อ่ะ
เชิญก่อน
ก็อยากอย่างแรกเลยก็อยากจะเห็นทุกคนแหละครั้งนี้นะแฟนมีตติ้งครั้งนี้คือ
ค่ะ
เราเราก็รู้ว่าทุกคนยังรักพวกเรากันอยู่เยอะแยะมากมายนะครับผมจากต่าง
ครับผม
ครับ
จังหวัด
ดูลังเลจัง
ทำไมพูดแบบไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
ดูลังเล
ดูไม่ค่อย
ดูมีอะไร
ไม่
มั่นใจ
ดูมีอะไรในใจ
คือเราต้องการกำลังใจไงครั้งนี้อ่าอยากให้มาเยอะๆนะครับผมก็ต้องขอบคุณด้วยกับแฟนคลับทุกๆคนนะที่ยังติดตามเราสองปีแล้วแต่ก็
ครับ ฮะ
อืม
โอ้จริงๆสองปีนี้ถ้า คือเขาว่าถ้าสามเดือนยังไม่ตามนี่แปลว่ายังไม่ใช่รัก
ไป
เออ
ไม่ใช่ความ
แล้วนะ
แต่ว่าหกหกเดือนนี้เก่งแล้วนะถ้าเกิดเป็นการขายเทปของศิลปินสมัยก่อนหกเดือนนี้ถือว่าดังข้ามปีแล้วนะ
รักแล้วอะไรอย่างเงี้ย
จริงหมอจริง
เออแต่
ใช่โอ้
หมอ
นี่สองปีเลยโอ้คือ
สองปี
พอใจพอใจอะมากมาก
โอ้ทุกคนรักเรามากนะครับผมก็เราก็พยายามตอบแทนทุกสิ่งทุกอย่างนะไม่ว่าจะ
ฮะ
ค่ะ
เป็นผลงานหรือว่าความอัธยาศัยดีของพวกเรานะครับผม
อ่า
เออ
อ่ะมาถึงเนสบ้างดีกว่า
เชิญฮะ
ค่ะก็ใบก็พูดไปถึงหมดนะคะก็
ครับ
ก็อยากให้อยู่นี้ไปนานๆละกันค่ะถึงแม้ว่าบางทีพวกเราอาจจะแบบทำอะไรที่ผิดพลาดไปบ้างก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะแล้วเนี่ยที่สำคัญเลยคือรู้
ครับ อืม ครับผม อ่ะ
ครับผม
ว่าตอนนี้อะไรใหม่ๆก็เข้ามาสิ่งใหม่ๆก็เข้ามาน้องๆ
ครับ
อืมเออ
ใหม่ๆก็เข้ามา
เอสิบเอ็ดใช่ไหม
มี เออเราตัดพ้ออะไรหรือเปล่าครับผมมีอะไรในใจหรือเปล่า
คือไม่ได้ตัดพ้อคือเขาคือเขาแค่อยากจะบอกว่าถึงแม้ว่า เอ เอฟ สิบเอ็ด จะมาอย่าลืม af9 นะตัว
โอ้โห
อ๋อ
นี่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  เนสรู้เปล่าว่าความจริงพวกเราสองคนก็มีอะไรอยากจะบอกแฟนคลับเนสเหมือนกัน
ครับว่าไงฮะ
อะไร
ว่าอะไรครับ
ขอบคุณมากสำหรับอาหารที่เอามานะครับผมได้กินบ่อยมาก
คือต้องอ่ะพี่ก็มีผมมีอะไรอยากบอกแฟนคลับน้องเนสน้องไบร์ทเหมือนกันว่าอาหารที่เอามาไม่เหลือถึงผมเลย
ว่าอะไรครับ
นะฮะนภัสกินหมดเลยนะฮะ
แรงแรง
ช่วยให้แถมเยอะกว่านี้สักนิดนึงครับผมนี่เอางี้
ค่ะ
ครับ
เรื่องของแฟนคลับที่ดีๆน่ารักเนี่ยเราเราเราค่อนข้างที่จะแบบเออแน่นอนแล้วก็โอเคอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่ใช่
พี่สองอยากรู้ว่ามีแฟนคลับแปลกๆไหมแบบเรารู้สึกอ่ะ
แปลกเหรอ
และ
น้องไบร์ทก่อนรู้สึกที่แบบเฮ้ยเจอแล้วแบบเฮ้ยพี่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
โอ
เออ
นี่แปลกหรือว่าส่งของอะไรแปลกๆมาให้หรือว่ามีแบบเฮ้ยน้องไบร์ทน้องไบร์ทน้องไบร์ทของพี่
้
ผมผมว่านะเป็นพี่สองนะครับ
โอ้ไม่ขนาดแล้วฮะ
อันนั้นเป็นพี่
พี่เริ่มจะน่ากลัว
ไม่
มีไหมมีไหม
แล้ว
ส่วนส่วนใหญ่แฟนคลับเราจะเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเออผู้แล้วพอพอการเป็นผู้ใหญ่แล้วแบบว่าเขาก็แบบว่า
อ๋อนะฮะ
มีการวางตัวที่ดีแล้วใช่พูดรู้เรื่องแล้ว
พูดรู้เรื่องนะ ครับผม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวเราเองหรือเปล่าวะ
ที่น่ากลัวที่น่ากลัว
นี่นี่นี่แล้ว
นะครับผม
อาจจะใช่
เมื่อกี้ที่พูดถึงว่าจะมีผลงานออกมาเรื่อยตอนนี้มีผลงานอะไรกันบ้าง
ครับผม
อืมก็เรามีละครค่ะ
ครับ
อืม
ก็ล่าสุดนะคะเพิ่งปิดกล้องไปคือเรื่องบ่วงมารนั่นเอง
ครับ
ครับ
เนทรับบทเป็นชมปรางนะคะ
ครับ
ครับผม
ไบร์ทรับบทเป็น
รับบทเป็นลูกเนสครับ
นะ
ฮะฮะ
แน่ให้คนงงอีกแล้ว
อ่า
ชื่ออะไรคะชื่ออะไร
ลูกลูกของเนส
ชื่อชื่อเกริกประกายครับผม
เกริกประกายคือเดี๋ยวจะแถลงการนิดนึงคือไบร์ทเนี่ยจะชอบจะชอบออกสื่อแล้วก็จะบอกว่าแซมเป็นลูกเนสซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไบร์ทคือลูกพี่นิโค
มีแถลงการณ์ด้วยครับ อ่า
อ๋อ
ในชาติที่
อืม
อ๋อโอเค
แล้ว และปัจจุบันคือเนสพี่นิโคเนี่ยต้องการกลับกลับมาแก้แค้น
ครับผม
เลยอาศัยร่างของเนส
อื
อืม
ใช่เขาก็เลยรู้เนี่ยมันจะซับซ้อนแล้ว
มโอ้ ครับครับ
ใช
เรื่องนี้จะบอ่กว่าเนื้อหาเข้มข้นมากๆต้องรอติดตามชมก็
ครับ
on air ตุลาใช่ไหม
ครับผม
ครับผม
ค่ะทางช่อง ทู โฟร์ ยูค่ะ
โหน่าดูมากๆครับพล็อตเรื่องนี้น่าสนใจมากๆที
ใช่
ใช่
ม
เดียว
ใช่ใช่เมื่อกี้ผมฟังฟังผมว่าผม่ว่าผมต้องดูอะไรครับเพราะว่า
าก ใช จริงๆแล้วก็เนี่ยอ่าพูดพูดก่อนพูดก่อน
ผมงงครับเริ่มงงแล้วใครเป็นลูกใครครับ
ทำไม
เดี๋ยว
งง
เดี๋ยวนภัสต้องรอดูเดือนตุลานะครับ
ครับ
อืม
ผมเดี๋ยววันนี้
ครับ
อืม
นะฮะทั้งน้องเนสน้องไบร์ทเนี่ยนะฮะมาโชว์เรียกว่าเรียกความสนใจนะครับผมเรียกความพิเศษนะฮะ
มีเพลงมาโชว์วันนี้
อ่ามา
ก่อนที่จะแฟนมีตกัน
วันนี้ มีเพลงมาฝากกี่เพลง
หนึ่งเพลงเป็นการ
หนึ่งเพลงค่ะ
เอ่อ
เป็นการตอกย้ำว่าเราแบบว่าคิดถึงทุกคน
ให้ ผมผม
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ถ้าให้ผมทายต้องเป็นเพลงคู่ใช่ไหม
โอ้ยมาเป็นคู่ก็ต้องเออ
ต้องต้องคู่อยู่แล้ว
แน่นอนแน่นอน
เพลงคู่
นะครับผมอ่ะเดี๋ยวหลังเพลงนี้นะฮะจากน้องคชา
ค่ะ
af9 นะครับ
ครับผมแล้วแต่จะคิดนะครับช่วงหน้ากลับมาชมกันนะครับเพลงคู่ด้วย
ครับผม แม่เห็นพรีเซนเตอร์ของเจเล่บิวตี้อร่อยดีมีวิตามินแล้วนะครับผมหุ่นดีมากๆนะฮะคุณผู้ชมเนี่ยก็อยากมีหุ่นดีนะฮะติดไว้ในที่บ้านนะครับผมนะฮะดื่มสะดวกนะครับมีหลากหลายรสชาติแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายของคุณนะฮะและสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่เล่นเกมใน
ครับผม ครับผม
Facebook นะฮะ
อืม
เดี๋ยวเรามาเฉลยกันแน่นอนว่าคำตอบที่ถูกต้องและใครคือผู้โชคดีนะครับ
ใช่แล้วและตอนนี้นะครับทั้งไบรท์และก็เนสเนี่ยบอกเลยนะครับว่าเมื่อกี้เนี่ยมีการเตรียมโชว์กันเอาไว้อย่างดีเลย แล้วก็บอกเลยว่ายิ่งใหญ่อลังการแล้วก็เพราะก็น่ารักมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ารอช้าดีกว่าเราไปชมกันเล
ยิ่งใหญ่อลังการ
เลยค่ะ
ย เป็นยังไงบ้างครับผมพี่สอง
บ้าตัวเองอ่ะ
บ้า เมื่อกี้เป็นไง ตอนตอนเขาเปิดมาไหนไหนไหนพี่พี่สอง
โอ้ยเขินจังเลย
อะไร พี่เปลี่ยนแนวเหรอ
ครับผมเนี่ยนะ
ใหญ่ไปเมื่อกี้ใหญ่ไป
เดี๋ยวปากปากเจ้า
ใหญ่ปะ
ใหญ่ไป
ออกมานะครับผมอ่ะ
นี่ บอกเลยว่าเมื่อกี้เนี่ยคนดูทางบ้าน
ปวดท้อง
เป็นไรเป็นไรโอ้ยฟินฟิน
ปวดท้องเหรอ
เป็นไรทำอะไรเนี่ย
จิกหมอน
เออฟินฟิน
อ๋อ
เออแหมปวดท้อง
ครับผม
อ่าเนสตอนนี้เป็นช่วงของเนสแล้วแหละ
น่ารักมากๆทีเดียวนะฮะอ่ะเชิญครับ
ค่ะ ใช่เมื่อกี้ คือเมื่อกี้
เอาให้เนสทั้งสิบนาทีเลย
ใช่เมื่อกี้เป็นแค่น้ำจิ้มเล็กๆเท่านั้นของโชว์
ครับ
ครับ
วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้นะคะอ๋อไม่ต้องถือไมค์เนาะ
อืม
นะฮะอ่ะ
โอเค <laughs> ลืมตัวลืมตัว
ติดหน่อยอ่ะโอเค
นั่นแหละถ้าอยากจะดูความฟินความสนุกครบรสนะคะอยากให้ทุกคนมากันเยอะๆนะคะซื้อบัตรกันมาเยอะๆเนาะเพราะว่าพวกเราเนี่ยตั้งใจมากทั้งพี่ๆทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังนะคะเต็มที่กับคอนเสิร์ตครั้งนี้มากๆเลยนะคะกับ
ใช่
Brightness Fan Meeting Concert นะค
ครับผม
โอเค
ะ
ก็ตามเพลงเลยนะฮะคิดถึงดังๆนะอยากเห็นเสียงของความคิดถึงของทุกคนนะมากัน
อืม
ครับผม
เยอะๆนะครับผมต่างจังหวัดอะไรจองตั๋วกันมาให้ต้องห้ามพลาดเลย
ใช่ โอเค
อ่าโอเค
ครั้งนี้ ครับ
ได้แล้วก็
โอเคได้เลยนะฮะอ่ะน้องเนส
อีกนิดนึงเราจะมาขายของเพราะอีกไม่กี่นาทีใช่ไหมคะจะทุ่ม
ครับ
อีกสิบห้านาทีครับสิบห้านาทีครับผม
แล้วใช่ไหม อีกสิบห้านาทีนี้นะคะ ดูรายการนี้เสร็จแล้ว อาจจะแวะไปท่องอาช่อง True for You นะคะ ซีรีส์เรื่องโพนิกรกิมหงวน The Musical นะคะ ก็เป็นเรื่องที่เนสรับบทเป็นประภัยเล่นด้วยนะคะ
ครับ
วันนี้ on air เป็นครั้งแรก
อืม
ครับผม
ค่ะใช่แล้วทางช่อง True for You นะคะ แล้วก็ถ้า on เป็นประจำก็พฤหัสศุกร์นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
โอเคนะครับผมอ่ะฝากอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะฮะนภัสครับผมคุณผู้ชมครับผม
ครับผม
นะฮะ
ถ้าใครอยากจะไปนะครับก็สามารถโทรไปติดต่อกันได้ครับเพราะว่างานนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้นะครับผมที่
ใช่ค่
ครับ
M Theater แล้วนะครับพร้อมไป้นะครับ
ะ ใช่แล ว
ศูนย์ เก้า สาม แปด เก้า สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ เก้า นะครับ
ถูกต้องค่ะ
ใช่แล้วนะบัตรมีหลากหลายราคาครับตั้งแต่ สามพันห้าร้อย บาท สามพัน บาท สองพันห้าร้อย บาท หนึ่งพันแปดร้อย บาท และ หนึ่งพัน บาท และสำหรับบัตร สามพันห้าร้อย
ครับ
บาทฮะอย่างที่น้องบอกไปนะครับผม
ครับผม
รับสิทธิ์ meet and greet ฮะแบบใกล้ชิดมากๆเลยล่ะนะห้ามพลาดนะครับผมยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้นะครับไปเจอกันนะครับ
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว โอเคนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากครับน่ารักมากเลยแล้ว
ใช่ค่ะ ขอบคุณ
ครับผม
เพื่อนๆเนี่ยก็อย่าลืมนะมาไปงาน
ครับผม
fan meeting กัน
โอเคนะฮะขอบคุณน้อง
ต้อง
ขอบคุณมากครับ
ไบรท์น้องเน
ขอบคุณ
พี่ขอบคุณครับ
สครั
ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
บ
ค่ะขอบคุณค
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
อ่ะโอ่เคนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเสนอเกมใน
ะ
Facebook กันนะครับ
ใช่แล้วครับผมตอนนี้หนึ่งเพลงดีกว่าครับผม Overdose
นะครับเอาจิมองเพลงมาเพลงนะ
เอ็กซ์เอ็ม
เออ
พี่เวียเขาน่ารักผมไม่เห็นน่ารักเลย
สนับ